Good morning สวัสดีกลางคืนนะครับผม สวัสดีช่วงกลางคืนเนาะ ผมเนี่ยไม่ได้มาไลฟ์นานแล้วนะครับ โอเคแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวผมดูกัน สวัสดีครับพี่หน่งครับผม คนแรกครับผม มาคนแรกแล้วเนาะ ผมก็ไม่ได้มาไลฟ์ประมาณ หลายวันแล้วเนาะพี่เนาะ ซึ่งที่ผ่านมาอยู่ในช่วงการปิดกั้นเนาะ ตอนนี้ก็เหมือนมันจะเริ่มเปิดกั้นให้เล็กน้อยนะครับผม หรือเป็นเพราะอะไรก็ไม่รู้นะครับ แล้วก็ล่าสุดผมเพิ่งกินข้าวเสร็จนะครับ สวัสดีครับผมน้องชาย สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามานะครับ แล้วก็วันนี้เหมือนฝนจะตกเนาะ ฝนตกแล้วผม ตกหนักเลย หนักจริง มันเพิ่งหยุดครับพี่ เวลาฝนตกเนี่ย ถ้าผมไลฟ์สดนะผมจะคุยไม่ได้ยินเลยพี่ หายไปหลายวันเลย ใช่ครับพี่หน่งครับผม ใช่ครับ สวัสดีครับน้องชาย สวัสดีครับพี่ พี่นุลีครับส่ง สวัสดีครับ เข้ามาแล้วพูดคุยได้นะพี่เนาะ วันนี้ผมเล่นแป้งมานะครับ พี่หนุ่มทำคลิปกินยังไม่จบเลยครับ สวัสดีครับลูก สวัสดีครับ คุณน้าครับผม สวัสดีนะครับ ผมก็ไม่ได้มานานแล้วพี่นะ ไม่ได้ไลฟ์นานเลย โอเค มันนะ มันเหลือมัน มา โอเค เดี๋ยวเข้ามาแล้วก็พูดคุยกันได้นะครับ จันทร์อังคารพุธนะครับผม รอดูคลิปกันเนาะ ซึ่งผมเนี่ย ไม่ได้ ลงคลิป นานแล้วนะครับ อาจจะลง วันเสาร์ใช่ไหม วันเสาร์หรือวันศุกร์เนาะ วันที่ส่วนมากผมไม่มีคลิปลงนะครับ ผมก็จะมาไลฟ์สดนะ แต่ที่ผ่านมาเนี่ย ผมไม่สบายนะพี่เนาะ ผมเนี่ยปวดหัวข้างหนึ่ง ไม่รู้เป็นไร นอนดึกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เพราะว่าทำเนาะทำงานแล้วก็ทำหลายอย่างนะ เด้งมาเลิกดูข้อ เบิดน้องเลยจ้า จะพิจิ ขอบคุณมากครับผมพี่ละติกานะครับผม ใช่พี่มี FC หลายคนนะครับหรือว่ามีพี่ๆหลายคนนะหายไปนานเลย แล้วก็เพิ่งจะกลับมานี่เป็นเพราะว่าอาจจะ เวลาผมไลฟ์สดที่ผ่านมาอาจจะไม่เด้งหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจเนาะ ครับผมก็สวัสดีทุกท่านเลยนะครับผมที่เข้ามา ก็ค่อยๆไปนะครับผมค่อยๆไปค่อยๆไปเนาะ ก็อาจจะดูเพียงเท่านี้นะครับผมก็อาจจะดูไม่มากนะพี่เนาะ เดี๋ยวก็มีแค่เราก็พูดคุยกันได้นะครับ ช่วงนี้ผมอาจจะไม่ได้แจ้งล่วงหน้านะครับผมในการไลฟ์สดเนาะ พักผ่อนมากๆนะครับผมพี่ครับผมจะพักผ่อนมากๆนะครับผมพี่จิจ้ะ พี่จิกับลาลีก็อยู่ไกลกันมากเลยนะพี่นะหาไปเพราะกับใช้แหละ <laughs> ไปขายของใช่ไหมพี่ พี่หนุ่มขายของดีแน่เลยช่วงนี้หรือว่าไม่ดีหรือเปล่าพี่เห็นพี่หายไปนานแล้ว ล่าสุดนะผมลงคลิป บ้านๆให้ท่านผู้ชมนั้นได้ดูเนาะแต่อาจ มีคนไปดูหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะ เพราะผมก็เพิ่งลงไปเนาะ หวังนานๆทีจะทำแนวกินให้ท่านผู้ชมได้ดูเนาะ น้องชายไม่ไลฟ์สดนานเลยใช่ครับพี่ลานครับผมสวัสดีครับพี่ลานครับ น้องชายไม่ไลฟ์นาน ใช่ครับพี่ไม่ไลฟ์นานเลยครับพี่จากกัมพูชานะครับ ก็สวัสดีพี่ ต่างประเทศด้วยนะครับผม เนาะ ผมก็ไม่ได้ไลฟ์นานจริงๆพี่ผม มันเกี่ยวกับเรื่องที่ผ่านมามันท้อครับผม มันทำให้เหมือนการถ่ายทำมันจะแย่ลงหรือเปล่าหรือว่ามัน ไม่โอเคหรือเปล่าเนี่ยก็ดูแย่เล็กน้อย สวัสดีจ้ากัมพูชาครับผม FC จากกัมพูชาด้วยนะครับผมขอบคุณมากเลยนะครับ ย่อสวัสดีครับพี่ครับผม สวัสดีครับ ก่อนนอนค่ะน้องชายครับผมสวัสดีนะครับก่อนนอนเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวอีกนิดนึงก็พี่คงหายเพราะชัยลืมพี่ไม่ได้ลืมครับผมไม่ได้ลืมครับ บางครั้งเราก็อาจจะคิดไปเองเนาะพี่เนาะ ก็ คอมเมนต์ที่ท่านผู้ชมเนี่ยได้ตอบเนาะผมก็พยายามที่จะไล่ตอบนะครับผม เนาะ ที่ผมก็อาจจะมาดึกเล่นน้อยนะครับผมอาจจะมาดึกเนาะ แล้วก็ ช่วง2 ทุ่มผมไม่ค่อยว่างครับพี่ผมก็จะมาไลฟ์ดึกหน่อยนะช่วงนี้ ประมาณ3 ทุ่ม มาไลฟ์ประมาณสัก10-20 นาทีอาจจะไม่ถึงก็ได้นะพี่เนาะ มาไลฟ์น้อยลงนะครับ ตามปุ่มครับผมพี่ปุ่มไม่มาแล้ว มันไม่เด้งหรือเปล่าพี่ มุกกี้ครับสบายดีน้องชายครับผมสวัสดีครับ เริ่มง่วง <laughs> เริ่มง่วงแล้วพี่มุกกี้นะครับผม95เนาะ เริ่มง่วงแล้วแหละ ผมว่าหลายๆคน เริ่มง่วงเหมือนกันเนาะ ง่วงเหมือนกันง่วงมาก ไม่รู้ว่าเหมือนมันกลางวันไม่ได้นอนนะพี่แล้ว เราได้พักผ่อนน้อยเลยประมาณนี้ครับเราก็จะทำให้เราเนี่ยง่วงนอนไวมากเลยนะ เนาะ มีอะไรบ้าง กินข้าวมีอะไรบ้างมี ลาบหมูแล้วก็ พริก เนาะพี่เนาะ ก็หมูแล้วก็พริก สวัสดีลูกตามตลอดเลยเป็นกำลังใจให้ขอบคุณมากครับพี่ครับขอบคุณมากเลยนะครับคุณน้าครับผม ง่วงไม่ได้ <laughs> ง่วงไม่ได้ใช่ไหมพี่หายไปนานใช่ไหม พี่สาวสวัสดีครับผมพี่สาวจากกทมนะครับสวัสดีนะครับพี่พานะครับผม ก็เข้ามาเราพูดคุยกันได้นะพี่เนาะผมต้องขออภัยด้วยนะครับ ไม่ได้แจ้งล่วงหน้านะครับผม พี่ไม่ง่วงพี่ตี FC อเมริกา พี่อยู่อเมริกาใช่ไหมครับพี่อยู่ไกลมากเลยนะครับ ก็ Good morning ด้วยนะครับผมสวัสดีตอนเช้านะครับ ไลฟ์นานหรือยังครับประมาณ8นาทีเลยครับพี่สาวครับประมาณ8นาทีแล้วเนาะ ไลฟ์ได้ประมาณ8นาทีแล้วครับ ก็กะว่าจะปิดไลฟ์แหละเห็น พี่ๆเข้ามากันหลายๆคนพร้อมๆกันนะครับผมก็เลยแบบ คุยต่อครับพี่ บางทีถ้าเราไลฟ์แล้วไม่มีคนดูอย่างเงี้ยมันก็รู้สึก ท้อเล็กน้อยนะผมมันอาจไม่ได้รู้สึกแย่ แต่เพียงแค่ว่ามันรู้สึกแบบ มัน ไม่มีคนคุยเนาะอะไรประมาณนี้มันก็รู้สึกแบบ ไลฟ์แล้วมันไม่ได้ฟีลครับผม <coughs> ก็สวัสดี ทักทายกันได้นะครับผม สวัสดีเช่นกันนะครับครับผม พี่พันธุ์เป็นไงบ้างครับพี่หายดีหรือยังพี่ ช่วงนี้พี่น่าจะสดชื่นแล้วนะ หรือว่ายังปวดหัวเหมือนเดิมพี่ เนาะ พี่มุกกี้อยู่อเมริกาอยู่ไกลมากเลยพี่ครับผม ก็อยู่ต่างประเทศก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผมเนาะ ดีขึ้นแล้วครับกินมะม่วงพี่กินแมงโก้ครับผม คุยไปเรื่อยๆไปครับรับทราบครับผม เมื่อกี้เห่าไปแล้วสามสี่เห่าแล้วเนาะ ก็เติมได้ไมโก้นะ จะได้หาย นี่มันเปรี้ยวระหว่างมันเนี่ย เพิ่งแลฟ้าเสร็จ เดี๋ยวว่างๆเนี่ยผมจะพาพี่ๆนะไปดูธรรมชาติกันเนาะ ธรรมชาติยอดวิวอาจจะน้อยเนาะแต่ก็ทำไป กินข้าวเสร็จแล้วไม่ปวดท้องนะพี่ ก็ไม่แน่นะ ดีขึ้นแล้วค่ะพี่พันธ์ครับผมก็ต้องกินยาสม่ำเสมอนะครับผม ก็ผมดีใจมากเลยนะครับที่เห็น พี่ๆนะครับผม ที่ ป่วยแล้วก็หายไวๆเนาะผมดีใจมากๆเลยนะครับ บางทีโรคภัยพวกนี้เราก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นกันนะครับผมเนาะ ระหว่างตัวพี่ๆแล้วตัวผมนะก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นเนาะ แต่ทำไงได้พี่ชีวิตหรือว่าร่างกายของมนุษย์เนี่ย เป็นสิ่งที่เปราะบางเนาะ พี่ๆนะเป็นสิ่งที่เปราะบาง โดนเล็กน้อยก็เป็นไข้ป่วยอะไรประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวฝนก็ป่วยนะครับ โดนแดดก็ร้อนเป็นไข้ ตายับแบวอยู่เลยใช้ไม่ง่วงหรอ ง่วงละ <laughs> ง่วงเลย แป้งโยคีสามารถใช้ได้ แป้งโยคีนี่ very good คือสุดยอดเลยนะพี่เวลาผมใส่ถุงเท้าอะพี่เวลาของป่าอย่างเงี้ย มันเปลี่ยนน้ำอะพี่แล้วมันจะเป็นกลิ่นอับแล้วผมทาเข้าไปโอ้โห ใช้ได้เลยครับมันช่วยแบบกันเหม็นเปรี้ยวไปเลยอะไรประมาณนี้เนาะ มันจะเหม็นเปรี้ยวเวลาถุงเท้าเปรี้ยว ถุงเท้าเปียกแล้วเรามาใส่ทับกับรองเท้าอะไรประมาณนี้เนาะมันจะ เหม็นนะครับผมมันจะเหม็นเนาะแล้วก็เราก็เอาถุงเท้าออกแล้วก็เอา แป้งโยคีน่ะ ทานะครับผมทาเท้าเนาะ มันช่วยได้ โอ้โห 99% เลยมันพี่น้องแบบกลิ่นนี่หายไปเลย คือ แป้งโยคีนะผมไม่ได้ใช้ ประมาณ5 กว่าปีแล้วพี่5 ปีแล้วเนาะ ก็สมัยนั้นแหละผม เริ่มออกจากป่าอย่างเงี้ย แล้วก็กลับมาเข้าไปอีกครั้งนะ ผมเพิ่งจะกลับมาใช้ตอนที่ พี่สาวที่กทมส่งมาให้เนาะ ก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับ เนาะ ในการ ส่ง สิ่งของให้ผมในการถ่ายทำนะครับผมหรือว่าในการ ดำรงชีวิตประจำวันนะครับผมเนาะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับผมขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ ใช้ได้ใช้ไปไหนแป้งโยคี <laughs> ช่วงนี้คนก็เริ่มง่วงกันแล้วเนาะ เราก็เหลือกันเท่าที่มีนะครับ เนาะ รักษาหุ่นได้สม่ำเสมอ ชอบกินหวานกลางคืน ใส่ได้ทุกตัวครับพี่ใส่ได้ทุกตัวเลยแล้วก็สวยมาก คือแบบโคตรเท่เท่สุดเลยนะ เท่ทุกตัวเลยพี่คือแบบ เป๊ะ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 อะไรนะ ชอบมากๆยิ่งเสื้อยืดหรือว่าเสื้อทุกตัว ที่ส่งมาคือแบบ ใส่ได้ทุกตัวนะแล้วก็ใส่แล้วสบายมากเลย ตัวหนึ่งก็ หลายสตางค์อยู่นะพี่นะ เดี๋ยวอีก เดี๋ยวของก็น่าจะถึงแล้วเนาะพี่เนาะ โอเค ง่วงนอน พี่กินน้อยไปก็อ้วน กินมะม่วงกลางคืนเปรี้ยวระวังปวดท้อง ครับพี่หลานครับมันไม่ได้เปรี้ยวครับพี่มันไม่ได้เปรี้ยวมันหวานนะครับ ผมแค่ทำทรงเปรี้ยว <laughs> แข็งแรงไวๆนะครับผมพี่พันธุ์นี่สุดยอดเลยครับขอให้แข็งแรง ครับผมครับขอบคุณแทนพี่พันธุ์ด้วยนะครับผม อย่าบอกนะว่าน้องใช้ส่งของ จะอาจจะเริ่มส่งพรุ่งนี้ครับพี่จะเริ่มส่งพรุ่งนี้ครับ พรุ่งนี้เนาะซึ่งพรุ่งนี้ผมหยุดพอดีนะครับผมหยุดพอดีเนาะผมก็เลยอาจจะ ใช้เวลานั้นในการที่ผมว่างนะผมอาจจะใช้เวลาตรงนั้น ในการไปส่งเนาะ อิ่มแล้ว เดี๋ยวเรื่องรายละเอียดผมอาจ จะพิมพ์ลง ใน YouTube ก็ได้นะหรือว่าผมอาจจะ ถ่ายรูป หรือว่าถ่ายรูป ผมอาจจะไปขอรายละเอียดเขานะครับว่า มัน รายละเอียดในการใช้ต่างๆหรือว่าใช้วิธีอะไรไหมมันมีรายละเอียดของมันพี่หรือว่ามันมีวิธีใช้ของมันเนาะคือมันก็ดีจริงนะที่มันใช้ รวมกับครีมได้ทุกตัวเลยนะครับมันเป็นครีมที่สารเคมีน้อยนะครับผมอาจจะไม่มีเลยก็ได้นะผมต้องไป บอกถามเขาอีกทีเนาะเพราะว่า ตัวผมเองไม่ได้รับผิดชอบในส่วนนี้นะ ก็ขอบคุณเช่นกันนะครับผมขอบคุณเช่นกันนะครับ มันรู้สึกอิ่มแล้วง่วงนอน <laughs> สวัสดีน้อง JN Chai วันนี้ไม่ได้เข้าป่าวันนี้ไม่ได้เข้าป่าครับพี่ดอนครับ ผมน่าจะเข้าช่วงวันอังคารเนาะ น่าจะวันอังคารนะครับ แล้วก็น่าจะ จันทร์อังคารก็ได้นะครับถ้าผมไป ส่งของเสร็จแล้วก็พา ไปธุระเสร็จต่างๆเนาะผมอาจจะไปช่วงเย็นนะครับ ใช่กินเอากินเอา <laughs> ไม่รู้ครับพี่มันง่วงนอน โอเคมันดึกแล้วนะพี่ๆเนาะ ก็18นาทีแล้วครับผมก็ ต้องขอตัวนอนก่อนนะครับช่วงนี้มันเหนื่อยเนาะ ช่วงนี้ผมเหนื่อยจริงพี่เหนื่อยจริงแล้วก็หลายอย่างแล้วก็ ต้องรีบพักผ่อนไวๆนะครับแล้วก็เมื่อกี้นะ2 ทุ่มนะผมเพิ่งจะขึ้นไปส่งของที่บ้านนะครับแล้วก็กลับมานมัสการที่บ้านอะไรประมาณนี้นะเพิ่งจะเสร็จนะครับ ก็เลยมาไลฟ์สด ช้านะจริงๆก็จะนอนแล้วพี่ กี่เห่าแล้วเนาะหลายเห่าแล้วครับพี่ครับผม แต่นอนก็ ครับผมครับ วันไหนนะลงคลิปไม่มีใครลงคลิปเลยทุก ทุกเลยครับ คือลงคลิป ทุกคลิป พี่สาวทำทุกคลิปเลยอะแบบ ลงปุ๊บเขาก็ดูดูดูจบแล้วก็ เราก็ยังไม่มีคลิปลงละลองไปหาใหม่ก็มาลงใหม่ต้องคือแบบมันต้องว่างเยอะๆอะพี่แต่ว่าอย่างเราไม่ค่อยจะว่างเท่าไหร่นะครับก็เลยแบบ นั้นง่ายสุดก็คือวันต่อคลิปหรือว่าอาจจะ2วัน1คลิปอะไรประมาณนี้เนาะ โอเคนะพี่เนาะ จริงๆแล้วก็อย่าถ่ายธรรมชาติหรือว่าอย่า <laughs> จริงๆแล้วผมก็อยากถ่ายธรรมชาติอย่างเดียวเนาะมันรู้สึกแบบ ก็ดีมันรู้สึกแบบดีแบบแต่ว่า รายได้มันไม่มีอะผมมันน้อยเนาะเนื่องจากช่องเรามันไม่ดัง เหมือนช่องที่ผ่านๆมาหรือว่าช่องที่ใหญ่โตอะไรประมาณนี้เนาะแต่ก็ต้องทำไปเรื่อยๆพี่ มันใจร้อนนะพี่บางที แบบยอดเล็กน้อยมันไม่ถึงอะYouTube เขาก็ไม่จ่ายให้เราเนาะ ก็อะไรประมาณนี้นะครับ ก็เลยแบบต้องรีบทำยอดก่อนยอดให้ถึงนะ ได้ถ้าสดชื่นถ่ายอะไรมาดูได้หมดขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากๆนะครับ โอเคเนาะก็ขอบคุณพี่ๆFC หลักๆนะครับผมสวัสดีครับพี่โต้งผมกำลังนอนแล้วครับพี่โต้ง ก็มาช้านิดหนึ่งนะครับ <laughs> ก็ สวัสดีที่เข้ามาด้วยนะครับผมเนาะ โอเคพี่ดอนน้องชัยชัยอยู่บ้านเดียวกับ น้อง แดง น้องเบลไม่ใกล้ครับพี่น่าจะห่างกันประมาณ7กิโลหรือว่า90กิโลได้10กิโลได้ครับพี่10กิโลเนาะ ห่างกันประมาณ10กิโลนะ ก็ถึงว่ามันไม่ได้ใกล้แล้วไม่ได้ไกลนะ10โลถ้าขับรถไปเนาะ พี่โต้งสบายดีไหมครับพี่ สบายดีไหมครับพี่โต้ง โอเค เนาะ พี่อภิยาครับผม สวัสดีนะครับ สวัสดีน้องชาย กินข้าวเสร็จแล้วสิ กินข้าวเสร็จแล้วครับผม แล้วก็มาไลฟ์สดเนาะ พี่โต้งกำลังเดินทางไปกาฬสินธุ์ โอ้ พี่โต้งเดินทางทุกวันเลยเนาะ พี่โต้งเนี่ยเดินทางไม่รู้ขับรถทุกวันเลย ผมก็ไม่รู้เขาทำธุรกิจอะไร <laughs> ขับรถอยู่เมืองกาญมั่งนะครับ แล้วก็กลับไปนู่นไปนี่มั่ง สมุทรปราการมั่งเนาะ ก็ขอให้พี่เดินทางปลอดภัยนะครับผม พี่น้องเฮย สวัสดีครับผม สวัสดีนะครับ อยากกินข้าวแล้วบ่อ้าย กินข้าวแล้วครับผม กินข้าวแล้วเนาะ นึกว่าเปรี้ยวเป็นบทของ ขอบคุณมากครับพี่ลานครับ โอเคเนาะ โอเค จะ 22 นาฬิกาแล้ว ผมก็ต้องขอตัวเพียงเท่านี้นะครับพี่ๆเนาะ ว่าจะเจอกันอาทิตย์หน้านะครับผมเนาะ ก็ขอบคุณและสวัสดีครับ บายครับผม มาเจอกันคลิปหน้านะครับ หรือว่าไลฟ์สดคราวหน้านะครับผม ค่ำคืนนี้ฝันดีนะครับทุกคน ฝันดีเช่นกันครับผม ฝันหวานนะครับผม ก็ฝันถึงกันก็ได้นะครับผม บ๊ายบาย